โอเคครับก็กราบสวัสดีอักเสบทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม Arctic เอ เอ็ม Channel ฮะวันนี้เราจะมา vlog หนึ่งวันนะหนึ่ง day ที่บ้านนี้ หรืออาจจะออกไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันฮะ ไม่ต้องดูผมไม่ไม่ต้องดูผมบอกวันๆอยู่แต่บ้านนะ
Twenty-four hours later.
ตอนนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วทุกคน ผมตื่นตั้งแต่ตีสี่แต่ผมไม่ได้อัดผมดูการ์ตูนอยู่แต่เนี้ย ผมเล่นเกมอยู่ เล่นเกมแป๊บนะ
Five minutes later.
เลียวมันโคตรโคตรเลียวเลยครับจังหวะนี้ day สองแล้วอะ day สองแล้ว ไม่รู้จะไปไหนฮะ ไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะไปไหนดี ชาร์จแบตก่อน นี่ครับชีวิต ชีวิตติดโควิดสิบสี่วัน รถก็ไม่มีฮะ ไม่มีอะไรเลยอะ ไม่มีอะไรเลยทุกคน เข้ามา แปดโมงแปดนาที โอ้ยจะทำอะไรดีวะ แม่งไม่มีอะไรทำเลยวะ ลำบากเนาะลำบากมากเลย เอ้ยไม่มีใครอยู่ อยู่คนเดียวครับ เอ้า อะไรวะเนี่ย ค้างเลย เดี๋ยวขอไปเล่นเกมอีกหน่อยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวผมมาพูดให้อีกทีว่าจะทำอะไรอะ Day สอง Vlog
Five minutes later.
ทุกคน ตอนนี้ก็เวลา สภาพเลยเนี่ย หกโมงสี่ เนี่ย นั่งเล่นเกมตั้งนานโมสี่สิบเกมด้วยอันน่าจัดเลย ก็น่าจะยังไม่จบ vlog ตอนนี้นะ น่าจะมืด มันมืดมากเลย เดี๋ยวขอเล่นก่อน ขอเล่นเกมอีกสักแป๊บมันคลิปมันไม่นานหรอก
Twenty-four hours later.
โอเคครับทุกคนก็วันนี้คือวันที่สามแล้วที่ผมอยู่บ้านมาใน vlog นี้รวมกันทั้งหมดนะก็คือ vlog บวกอันนี้เลยเล่าเรื่องผี เอออันนี้จะเรียวๆหน่อยนะทุกคน แบบว่าผมจะเล่าเลยนะมัน มันมีวันหนึ่งอะที่บ้านผมนี่แหละ ผมไปกินน้ำเตะบอลเนี่ยมันมีมีกินน้ำอยู่ใช่ไหมมันมีกินน้ำมาทีเนี้ย ผมกำลังจะไป กินน้ำวินอะผมเดินไปคนเดียวรอบนั้นอะไปเลยคนเดียวเดินไป เห็น เห็นไหมวะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอะแม่ง นั่งอยู่บนหลังรถ ฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งอะคันหนึ่งแล้วกันแล้วผมก็จะเดินไปกินน้ำแล้วผมเห็นจุกแบบ ยังไงวะแบบ ไอ้ที่เห็นอะนางรำปะที่เขาชอบใช้ใช้กันอะวงกลมวงกลมอะเออแล้วเห็นอย่างนั้นเลยเขามาอย่างนั้นนะผมก็เดินไปเอ้าหายไปไหนวะแล้วก็เดินแบบนี่รถใช่ปะนี่คือตัวรถตรงรถอย่างนี้ใช่ไหมผมเดินมาอย่างนี้เลยแล้วก็เดินอ้อมมาอย่างนี้ไม่เห็นเลยเออผมว่าโอเค ก็ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรบอกเอ้ยคนเปล่าวะก็เดินไปกินน้ำปึ๊บเดินกลับมาสนามบอลผมก็คุยกับเพื่อนเลยแบบเฮ้ยกูเจอปะวะ เจอเนี่ยไอ้วินอะเขาเขามัดจุกอะเออที่ผมเล่าไปตอนแรกอะนะเพื่อนเพื่อนแม่ก็ไม่เชื่อไงตอนแรก พอ ทีเนี้ยผมไปเจออีกรอบหนึ่งที่ที่ไหนที่หนึ่งอะลืมละ เจอโคตรน่ากลัวเลยผมบอกเลยเจอแบบเจอไม่เคยเชื่อ เออแบบเชี่ยมึง กูแบบผมแบบเจออะอะไรวะเนี่ยแบบเจอจนผมวิ่งเข้าบ้านอะสับสี่ร้อยสี่คูณร้อยเมตรอะ
ร้อยสี่คูณร้อยเมตร
เข้าบ้านเลย แล้วเรื่องนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะแบบ อาจจะเล่าผมอาจจะเล่าไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะงง แล้วก็ขออภัยด้วยครับแล้วแล้วก็ มีเรื่องเล่าอีกผมเล่าอะไรวะ เออตอนปมปหกอ่ะเข้ามหนึ่งอ่ะช่วงนั้นมันปิดเทอมใช่ไหมผมเป็นเด็กติดเกมเว้ยผมกลับมาจากร้านเกมทุ่มสองทุ่ม เดินกลับมาได้แหละแล้วก็มี ผู้หญิงสองคนขับฟีโน่สีฟ้า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผู้หญิงสองคนแบบเดินมาเขาเดินมาหาผมนี่แหละ เขามาหาผมเลย กำลังจะวนรถวนรถแบบผมมองแล้ว ไอ้เหี้ยเขาจะมาทำอะไรกูวะเขา เขาขับรถอ้อมสะพานตรงหมู่หน้าไอ้ตรงป้อมยามอ่ะมันจะมีป้อมยามใช่ป่ะมันเป็นหมู่บ้านผมอ่ะ เออก่อนเข้าหน้าหมู่บ้านมามันจะมีสะพานเข้าหมู่บ้านไปอ่ะเออนั่นแหละมันโคตรน่ากลัวแม่งเขาวนมาเว้ยผมวิ่งสี่คูณร้อยเข้าตลาดเลยแบบสับเลยอ่ะสับเกียร์หมาไปสู่ชีวิตแต่ผมก็แอบแล้วเขาขับมาตรงตลาดนะ ขับมา อ้อมหลัง ตลาดไปทีเนี้ย ผมคิดจะกลับบ้านยังไงวะบ้านผมก็ตึกแล้วก่อนอยู่อีกตึกหนึ่งไงผมก็อยู่ย้ายตึกมาแล้ว อยู่กับยายฮะ ผมยาวว่าอยากตัดผม <laughs> แล้วทีเนี้ยแม่งแบบว่า เชี่ยผมก็เล่าอีกวันนึงผมก็ไปร้านแม่ไปเล่าให้แม่ฟังแม่ผมก็ตกใจนะแบบเฮ้ย จริงอ่ะเพราะว่าสุดท้ายผมก็แม่ผมก็เล่าให้คนอื่นฟังแบบลูกค้าอะไรเงี้ยลูกค้าเขาก็แบบตกใจนะ ทีนี้ผมไม่ขอห้องน้ำแบบนึง มาเลยทุกคนโล่งเลย ไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะ วันนี้จะแบบเรียวๆนะจะไม่มีตัดตอนหยิบกล้องนะเรียวเลยทุกคนแบบ real time rest เดียวพาไปดูนอกดีป่าวะเอ้ยออกข้างนอกอย่าเดี๋ยวพาไปดูข้างนอก นี่ แบบเดินเก็บกล้องแบบเรียวๆเลย เดี๋ยวขาตั้งกล้องแบบเรียวๆโอ้ย แกะยากเหลือเกิน เชื่อไหมทุกคนแม่งแบบ เนี่ยตอนนี้กี่โมงเอง ดูนาฬิกาดิ นี่แม่งแสงอันนี้จะเลียวนะคลิปนี้อาจจะเลียวมาก เยอะ โอ้อย่างเยอะอ้วนนะเจ้า ก็งี้ กี่โมงฮะดูเอา แปดโมงสี่สิบแปดนะฮะ อยากจะเชื่อว่าแม่งแบบ แม่งจริงๆ ดูดูแสงดูแสง ดูแสงครับ นี่คือตอนเช้าแปดโมงนะฮะ ยังไม่เก้าสิบโมง นะครับผม ก็วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่ผมวันนี้ล็อกแล้วแม่ง ก็ชีวิตอยู่แต่เดิมๆอ่ะแม่งน่าเบื่อ มันก็ไม่ได้เตะ เตะที่ไหนอ่ะมันได้เตะเลย เดี๋ยวผมขออนุญาต พาเดินไปข้างนอกดี กว่านะครับ
Five minutes later.
คนดูฮะทุกคน นี่ฮะ มันน่าตื่นเต้น เดี๋ยวพาไปดูหลังตึกดีกว่า เดี๋ยวสำรวจข้างหลังตึกกันดีกว่า ว่ามีอะไร บอกเลยได้ไม่ได้ออกจากบ้านเลย อาจจะเสียงเบาหน่อยขออภัยด้วยเขายังไม่ตื่นเลยมั้ง เฮ้ยหลังตึกของอะไรเงี้ย ฟ้าสวย ฟ้าสวยนะ แม่งลำบากถือกล้อง ไม่มีอะไรจะพูดแล้วปะ ชีวิต Vlog สามวัน ไม่มีอะไรเลยครับ เลียวฮะเลียวเป็นไง มา รีวิวบ้านเลยดีกว่าเหงาต้องรีวิวบ้านซะหน่อยละ อันนี้เราจะมารีวิวบ้านอันเล็กนะฮะเป็นคอนโดเช่านะฮะ เรียวๆไปเลย นี่ฮะอย่างแรกครับหมอนเป็นไงแอบเบลไหมอย่างเงี้ยแอบเบลอันเนี้ยผู้ชาย เนี่ยดูแอบเบลไปเลย แล้วก็กีตาร์ไม่ได้ดีแล้ว <laughs> กระปุก เคสแล้วก็ ผ้าปิดปาก นาฬิกา แล้วก็อุ้ย AirPods Lazada ซื้อมา แล้วก็กล่องโทรศัพท์ power bank นี่กล่องไพ่อันนี้ GoPro โอ้ย GoPro นะฮะ อุ้ย เอ้ย เลียวอะเลียวเลย ไม่อยากตัด ให้คลิปมันยาวนะฮะ นี่นะสองแล้วก็โซน โอ้เครื่องแป้งหรือเปล่าน่าใช่นี่ กระจกครับ ของพวกนี้แล้วก็ อันนี้ถุงผ้าขาตั้งกล้อง นี่ครับมันเก็บเลยไหม ก็บิงโกของน้องแป๊บเนี่ยแป๊บเหลืองอยากรู้ไหม เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า โอ้ย เดี๋ยวเราไปเปิดให้ดูกันเดี๋ยวทุกคน ไป เอาคนมาต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวคลิปเมื่อกี้เอาไว้หลังคลิปนะครับอันนี้ก็จะเป็น นี่บิงโกก็ที่ผมไปรีวิวมาก็ถุงเขาเรียกกระเป๋าไม้ปิงปองนี่ครับตัวนี้แหละ อันนี้ไอ้แก้วเทนนิสนะฮะเป็นรูปซื้อจากโรงเรียนนะอ๋อไอ้แก้ว ก็เคสโทรศัพท์เครื่องสำรอง แล้วก็แผ่นซีดี นี่ซิงเกิลห้าไปขอรุ่นพี่มา Festival เยี่ยมไงให้ดูนะทุกคนครบ เก็บ เก็บแป๊บ โอ้ เอ้ยก็นี่ครับห้าบาทแล้วก็ของแม่ อันนี้เป็นการ์ด อันนี้ครับ พวกสายชาร์จนี่ แล้วก็นี่ที่ผมนอนตรงนี้แหละนี่นอนตรงนี้ แล้วก็จะมี ลำโพงบลูทูธเพื่อนให้ ปลั๊กไฟสายชาร์จ หมดเลยครับเดี๋ยวไป ห้องของแม่ดีกว่าครับ นี่ครับมาแวะตรงนี้แป๊บนึงฮะมี นี่ของพี่ครับพี่สาวของน้องนี่ผมฟังผม ใช้มาเทอมหนึ่งนะ แล้วก็ผ้าปิดปากของน้อง มี ทั่วไปฮะ ในโซนนี้มั่ง รองเท้าเราเสือ รองเท้ารุ่นอะไรไม่รู้แม่ซื้อมาให้แม่มาให้นักเรียนแล้วก็รองเท้า Adidas ไม่รู้รุ่นอะไรฮะแล้วก็ ดุกถั่วนะ ของเล่นน้อง นี่ฮะของเล่นน้องหมดเลย นี่ด้วยมีของผมด้วย เดี๋ยวไปดูที่ห้องไหนเดินมาเลย เดี๋ยว ชุดเสื้อหนาวพี่ของพี่ผมพี่สาวแล้วก็ ชุดน้องครับ เที่ยงที่แน่นอนครับ แล้วก็นี่ ดูไม่ได้แต่ว่าดูได้ฮะ เนี่ย ทีวี แล้วก็แอร์มันเปิดไม่ได้ฮะ แล้วก็ มาส่วนของหลังตู้เย็นนะฮะตู้เย็นผมก็จะเป็นแบบนี้ ก็ เย็น มีมีของกินนี่เดียววันนี้แบบว่าดูของน้ำผมนะฮะต้องแยกกันกินนะครับ ก็ของแม่ผมเก็บอะไรไม่รู้ ส่วนหลังบ้านครับก็มีกับข้าวห้อยไว้มดมันจะขึ้นอย่างเงี้ย คล้ายๆอย่างวิวหมดอะพงผ้าถุงนี่ เนี่ย นี่รีวิวของห้องน้ำฮะ ห้องน้ำก็จะมีกระจก นี่กระจกนี่รูปรูปรูป ไปถ่ายมาแล้วก็ แป้งฮะ แป้งแล้วก็ ต่อเหยียบโลกไม่ได้ไม่ได้ต่อเหยียบโลกนี่ไม่ได้สปอนเซอร์เข้าได้ แล้วก็อีทาแล้วก็ที่ทาจักรแร้ อุ้ยโทษทีครับนี่ก็นี่ ยาสีฟันที่ผมใช้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ กานิเย่เมเอนโดไฟโฟมอะไรแบบเนี้ย อ่านไม่ออกช่างมันเถอะมันเฮ้ย แล้วก็แปรงสีฟันที่โกนหนวด ของแม่กับพี่ผมแล้วก็นี่ ฝักบัว ที่ฉีดตูด ถังเอาไว้ล้าง ราดราดครับ หมดแล้วครับนี่แหละครับบ้านผม ไม่มีอะไรแล้ว เรามาจบคลิปดีไหม น่าจะถ่ายตอนมืดอีกนิดหน่อย จะปิดคลิปตอนมืดเลยดีไหมหรือจะปิดเลย เดี๋ยวปิดเลยกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวแฟ้มนี้เปิดให้ดูมีอะไรบ้าง นี่ฮะ เฮ้ยกล้องจะร่วงนี่ฮะไปจับงานจับมือฮะ ให้จับพันรอบ ผมจับได้รอบเดียวเองไง ไม่ได้ไปอีกเลย นะครับ ชัดนี่เฟสติวัล อ่าอย่างแรก ไม่มีเสียงลมขออภัยด้วยครับ นี่ นี่ขอจัดของเออ นี่ครับได้ใบใบ นี่ครับเข้าไปกดติดตามได้ฮะ เออโฟกัสนี่เข้าไปติดตามมาได้ครับทุกคน แล้วก็นี่ฮะวิวฮะไปจับมารอบเดียว นี่ครับ โฟกัสสิเออ ไม่โฟกัสอะ นี่ฮะ นี่ฮะโฟกัสละนี่ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย นี่ อันนี้อันนี้อันนี้จะวางไว้ส่วนของนามบัตร แล้วกันนะครับ ไม่ตัดคัดเรียว อันนี้ก็อะไรที่สะสมในนามจับมือฮะ แล้วก็มันจะเป็นแบบว่า เนี่ยทุกคน หนึ่งครั้งเท่ากับหนึ่งดาวประกันเอาไว้แลกของ นี่ เดี๋ยวจะเอาไว้ เอาไว้อะเอ้าไม่ใช่อันนี้เหรอวะนึงนะ เลี้ยวนะเลี้ยวเลี้ยวคลิปนี้ต้องเลี้ยวอยู่แล้วนี่นี่นี่เอาไว้ด้วยกันนะ เดี๋ยวเอาไว้ด้วยกัน มันเป็นของเหมือนกันนะ ก็นี่อันนี้แหละมาแล้วมาแล้ว นี่ครับ นี่คือบ้านเขาครับ นะครับ พันกร อันสตอรี่ฮะนี่ อันนี้ก็ ปกตินะ ตั้งนานแล้ว เดี๋ยวไว้นี่ นี่ฮะ นี่จับเยอะสุดแล้วคนเนี้ยบอกให้นี่วีฮะ บ้านเขาแจก นี่ นึงนะ เอาไปเลย ฮึบ อืม ได้ผมได้เดี๋ยวเปิดไปด้วยนี่ฮะวีฮะ นี่ฮะอีกลูกครับ เขาแจกสองลูกนะ ตอน เดี๋ยววันที่เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ครับ มีมีสตอรี่อยู่นี่ครับเอ้ยกล้องร่วง นี่ครับ เออนี่ฮะ นี่รูปนี้เลือกมา มีสองมี รูปนี้ ก็รูปนี้ เนี่ยทุกคน อันนี้มันแถบสีเหลืองนะข้างล่างวิรยาจางนะครับภาษาอังกฤษ นี่ก็ไม่มี นี่ฮะมีสองรูป ต้องให้ดูดีเทลเยอะ นี่ มันไง สีฟ้า นี่ครับ แค่รีวิวนี้ก็กินเวลานี่ ก็นี่สองรูปเลย ง่ายเลือกมา มันแล้วก็รูปสุดท้ายครับ จับเกินรอบพิเศษมั้งไม่รู้ว่ารอบพิเศษเขาไปแจกของมานี่ อ่านไม่ออก นี่อ่านได้เลยอาร์เกมเมอร์ away the gamer เนี่ย ก็ Master Gamer นี่ไม่มีละ แล้วก็ มีนิดนึง แฟนผมมีนี่รูปวิวนี่ไปติดตามได้นะครับ นี่ฟอนต์นะ นันทิชาจันวาเลเลขานะครับ นี่น่ารักไหมชุดกิโมโนแล้วก็จับเค้กมารอบหนึ่ง แบบรูปใหญ่ แต่เขาเกตไปแล้ว ค้น นี่แล้วก็ได้นี่มาครับ เข็มกัด เละหมดแล้ว เคสนะฮะ ใช้ได้ฮะใช้ได้ดีอยู่ เอาฝั่งไหนวะ นี่ฮะ นี่ นี่ มีอีกมีอีก ดูเอาทุกอันเลยนะดูทุกอันเลย อันนี้ของโรงเรียน <laughs> นี่เก็บไว้เป็น เอ่อนี่ครับ จิตอาสาพัฒนาผู้เรียนครับ อันนี้คือเล่มเก่านะ แต่ส่งไปแล้วล่ะอ่าก็เป็น อันนี้ก็เป็นที่ กับบ้านแข่งขันในช่วงกีฬาสีนะไปนี่ไม่มีอะไรหรอก นี่เก็บไว้นะครับ ก็นี่ ตินเต็นนะฮะ ตอนแรกผมจะหา นี่นี่นี่สวยไหม ขาด <laughs> หัวขาด หัวของ ใครวะ จูเน่มั้งน่าจะไม่ผิดใช่ปะ เออ หัวจูเน่ขาดนะครับ นี่ มันก็จะมีนิวเอ้ย มายูมีมายูวีแล้วก็นิว เออ เอ้ยผิดผิดผิด อันนี้ฟอนต์นี่คนนี้ฟอนต์นิวมิวนิกจูเน่นะฮะ ผมก็ได้มายูมา มีห่อเดียวมั้งเนี่ยมีรูปเดียวในรูปเดียวรูปนี้เลยในเซเว่นอ่ะไม่มีรูปเดียว ตอนนี้โอ้ปิวปิวปิว เนี่ยของ บี เค หมดแล้วครับ ของ บี เค มีอันนี้ นี่เดี๋ยวมาดูวงอื่นบ้าง วงที่ผม แบบติดตามห่างๆแบบติดไอดอลวง นี่ อันนี้ไปถ่ายรูปทูช็อตเป็น งานของ ไอ้ Secret Twelve Debut อุ้ย เดบิวต์ฮะ แล้วก็ถ่ายแล้วเอเซนกิรีนะฮะ ถ่ายได้ไม่จะมีถ่ายแบบ เอ้าฟิว จะเป็นแบบว่าถ่ายอากิระ ซีเคทแล้วก็เซนกิริเขาจะให้เลือก เดบิวต์หนึ่งคน แล้วก็เอา เซนกิริหรือเอาอากิระก็ได้หนึ่งคน นี่ฮะ มีรูปเดียว เพราะเรามึงก็นี่ยังวะเดี๋ยวเก็บของแป๊บนึง เลี้ยวเลย ไม่เลี้ยวได้ยังไงเลี้ยวต้องเลี้ยวนะตอนนี้ เนี่ยของมีเคก็หมดละ นี่รูปแรก แล้วก็รูปนี้ถ่ายมาได้สองรูป มีสามนะ อยู่ในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูกันตอนหลัง นี่ เขาคิดท่านี่ลายเซ็นมีพร้อมมีหัวใจให้ด้วย นี่หกสิบหกสอง ก็นี่เหมือนกัน นี่นี่รอบสุดท้าย เท่ไหมล่ะ นี่ หมดแล้วแหละ น่าจะหมดแล้วของที่ไปทำไว้ แล้วก็อันนี้ของพี่เคอีกแล้ว ซื้อมาที่โรงเรียนนะ ไม่มีอะไรมากหรอก อันนี้ตอน ถ้าใครเจอผมกันจับเบอร์อะ ไปเอาได้นะ แจกเลย ผมแจก แล้วก็นี่ซื้อมาแก้ว ตั้งนานแล้วเออชอบแรกๆเลยดูดิ ไปปริ้นมาเพื่อนปริ้นให้เอ แบบเนี้ย เยอะ โถ โอ้โห ยัดยากก็ โอ้ย ก็มาอันนี้สินะ นี่ เออยังมีอีก ซื้อโปรเซสมีอันเดียว มีอันเดียวโปรเซสโอ้ยปิวช่างมัน อันนี้ซื้อมาครับเป็น เรียกว่าอะไรวะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ โอ้ไงอันนี้ของปันนะครับพี่ปันนี่ซิงเกิลสี่อะคิมิวาเมโลดี้ งานก็ดีนะ นี่ลายเซ็น มีคนเดียวนะอันนั้นคามิเลยนี่เนี่ย มันคงได้ยินเสียงเพลงนั้นเพลงของเธอกับฉันมันอยู่ดังข้างใน ให้รู้ว่าเออแล้วก็คิมิวาเมโลดี้เป็นรูปนี้ฮะ นี่ซื้อมาครับโรงเรียนนะโรงเรียนมีขาย จะเป็นแบบ โห นี่ครับเป็นแนวแบบไหนไม่รู้อะ ก็รูปนี้ซื้อมา ใจอย่างดีเป็นรูป น่าจะหมดแล้วแหละ มันมีของส่วนตัวเดี๋ยว ไปดีกว่าทุกคน สามวันวันแรกวันที่สองอาจจะไม่ได้อัดเยอะมากมายนูดีเทลถึงวันที่สามวันสุดท้ายนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับขึ้นเฟซไปที่เดิมเลย ติดตามกันได้นะเดี๋ยวผมมีเพจได้ด้วย ติดเพจไปตรงนี้ สามารถไปติดตามเพจ แอสติก เอ้ย แอสติก เอ็ม ได้นะครับผม เออตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม